มันมีความเป็น oil ผสมด้วยเพื่อการบำรุงปากไปด้วยปากไม่แห้งด้วย นะปากแล้วก็ไม่เป็นขุยด้วย นะทุกคน อ่ะ ไปเลยนะคะถ้าเกิดใครอยากจะได้นะคะนี่คือสิ่งที่ ผู้หญิงสวย ด้วยตัวเอง สวยด้วยตัวเองไม่ต้องพึ่งช่างแต่งหน้า blush on สีพีช blush on สีพีชนะคะมันจะเป็นเนื้อ fluffy คือเนื้อหยุ่นหยุ่น มันจะเป็นเนื้อหยุ่นหยุ่นน่ะนะคะมันจะเป็นเนื้อหยุ่นหยุ่น อ่ะเป็นเนื้อแบบเหมือนขนมเค้กอ่ะ เป็นเนื้อหยุ่นหยุ่นเหมือนขนมเค้ก อืมแต่ว่า เนี่ยมันจะเป็นเนื้อแบบนี้มันเป็นเนื้อที่เกาหลีกำลังฮิตมากแต่ว่าดร.มัลลิกานะคะผลิตมาให้คุณแล้ว เนี่ยเวลาปัด blush on นะคะปัด ปัดตรงใต้ตา ใต้ตาแค่เนี้ยปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นไปทางนี้อย่าปัดลงข้างอย่าปัดลงด้านข้างอย่าปัดลงข้างล่างมันจะทำให้หน้าเนี่ยดูมีเหนียง ปัดขึ้นไปอย่างเงี้ย อ่ะ อ่ะให้มันให้มันชี้ขึ้นไป ให้มันชี้ขึ้นไปหน่อยอ่ะให้มันชี้ขึ้นไปหน่อยอ่ะนะคะแก้มเราก็จะดูแบบ มันมีความเป็นยกอ่ะ อ่ะคางก็จะดูแหลมหน่อยอ่าประมาณนี้ นะคะทุกคน เชิญได้เลยนะคะทุกๆคน